นี่นะคะ แบรนด์แท้แบรนด์ดังของที่อเมริกา ไซส์ M นะคะ ไซส์ M เนี่ยคุณแม่ใส่ได้น่าจะอก สามสิบหก สามสิบแปด นะคะ ก็ใส่ได้นะคะ ดูด้านในค่ะ star ค่ะ star The Star เลยค่ะ ใส่ออกงานใส่เที่ยวนะคะ อ่า ใส่ขับขี่มอไซค์ชมวิวนะคะ ขึ้นเขาภูเขานะคะ บ้านเราก็สุด cool เลยค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท อันนี้ราคาพร้อมส่งนะคะ สวย on sale จ้า พร้อมส่ง ยู เอส เอ to Thai Thai to your home ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่เขียนไว้ก่อน เดี๋ยวคุณแม่จะลืม ให้อันนี้ให้ราคาพิเศษเลยนะคะ จากราคาเต็มนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ เนี่ยนะคะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดค่าส่งนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ขายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ ได้ไหมคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ จากราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ เราขาย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ มาถึงตัวนี้ค่ะ ไซส์ M เหมือนกันนะคะ จากราคา สี่พันหกร้อย บาทนะคะ สี่พันหกร้อย บาท เราจะขายเพียง เต็ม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  พันแปดร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท Tommy Hilfiger ค่ะ ฝากไลค์ฝากแชร์นะคะ ฝากซื้อสินค้าทางเพจนะคะ อันนี้ใส่ได้ถึงอก สามสิบหกนะเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย บาท หนึ่งพันแปดร้อย บาท สวย on sale จ้ะ สวย on sale มีไซส์ L ค่ะ เท่ so cool ไหมคะ แบรนด์เนมแท้แบรนด์ดังค่ะ จาก ยู เอส เอ to Thai Thai to your home ค่ะ นี่ Thai to your home ค่ะ สวยไหมคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเช่นเดียวกันค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ สวย on sale พร้อมส่งนะคะ อ่ะ คุยกันพอหอมปากหอมคอก่อนนะคะ มีเข็มขัดด้วยนะคะ <laughs> เข็มขัดค่ะ โค้ชค่ะ สะพายสวยเลย What my heart
Oh, go get gas.
ฮะ
Go to get gas. I'll be right back. For more.
อ๋อ
Yeah, that way you can finish.
twenty minutes โอเค
Yeah, twenty minutes.
thank you my heart โอ้คุณสามีก็เลยได้มารอ I I finish now นะ I finish now ค่ะ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะนี่จำไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะลองใส่เพื่อนๆดูนะคะใส่แล้วก็จะ cool อย่างนี้นะคะ ใส่แล้วก็จะ cool เท่ so cool ค่ะ คลาสสิกก็ได้นะคะ ใส่ไปกับกระโปรง ใส่ไปกับอะไรนะคะ แบรนด์โค้ชสวย on sale ค่ะ อันนี้มันไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่ เพื่อนๆอาจจะต้องไปเจาะกระดุมเพิ่มนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงรูปสินค้าราคาไว้ในเพจนะคะ ขอบคุณมากๆจากติดตามรับชมนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ ไลค์แชร์แล้วเดี๋ยวเรามีของขวัญของรางวัลส่งไปให้ค่ะสำหรับน้องๆที่อเมริกาน่าจะเป็น Coffee นะคะ BestTimeCoffee นะคะ Coffee Bean Coffee Roaster Coffee Grand นะคะคั่วบดส่งไปให้นะคะ มีนำเข้ามาจากหลายแบรนด์ แล้วเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆที่อเมริกานะคะ ของเราจะส่งเป็น Coffee นะคะ จากโรงงาน Coffee โรงงานกาแฟของเราที่คั่วบดแล้วไปให้ชิมค่ะ ใครได้ชิมก็ติดใจเพราะว่ามันทั้ง fresh มันทั้งสดชื่น มันทั้งหอมนะคะ ทานแล้วดีต่อสุขภาพเลยคาเฟอีนแบบชั้นดีอ่ะ แล้วมันเหมือนเราได้ relax ผ่อนคลาย แต่ถ้าเพื่อนๆที่ไทยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เรามีครีมล้างหน้าค่ะ เรามีเครื่องสำอาง เรามีลิปสติกค่ะ อ่า ที่สั่งซื้อกับเรา เพื่อนๆที่อเมริกานะคะ ก็จะได้ราคาพิเศษนะคะ รวมส่งสินค้าไปฝากญาติส่งไปที่ไทย ก็บอกเราได้นะคะ <laughs> Thank you for watching ค่ะ Enjoy your day นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทักทายกันใหม่ ฝากกด follow กดไลค์ กดแชร์ แล้วเรามีของขวัญของรางวัลให้ค่ะ สั่งซื้อสินค้าทางเพจ Kani ยู เอส เอ เราก็จะมีส่วนลดนะคะ มีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมให้เช่นเดียวกันค่ะ Thank you for watching ค่ะ Bye for now.